อ๋อนี่ของโปรดมึงนี่เยอะๆนี่อ๋อ เอาไหม นี่เอา นี่ชอบนักอาหารหมามึงนี่ เออนั่นแหละ
โอ้โห
หยุมไปงี้มันก็หกหมดเองเว้ย เขียวต้องกบกบเลย
อ๋อ
ชอบมันชอบกินอาหารหมา
เออ ชอบแท้ เพชรดิกีนี่
เดี๋ยวไม่หมดข้ามือเลยยิบเอาอีกแหละ
ยาเป็นไงพร้อมบวกพร้อมบวก
เอาแล้วยิ้มให้เยี่ยม
อ่า
พร้อมบวก
มึงจะมาว่ากูนะวะเรียนนะ
แน่นอน เลย นี่
นี่ก็พุ่งแก้มมาตัวเนี่ย
ขนาดนี้ยังไม่เอาเลย อืม
อ๋อ
อืม
ฟันก็ไม่มีเคี้ยวกันนะ
มันกินมันกินหัวอาหารหมาหลายหรือเปล่ามันดุนี่
เออ
พี่สวน
ดูดูแบบหมาเลยอ่ะ
กินหัวอาหารหมาหลายมันดุคือหมาเลย
เฮ้ยมันแต่งผมไว้กรรไกรอยู่ไหนวะตัดผมหน่อย
อืม
เดี๋ยวกูไปเอากรรไกรมาตัดผมให้ กรรไกรอยู่ไหนวะ
มันเท่ๆไงอร่อยไหมอาหารหมาเนี่ย
ดุคือหมาเนี่ย
โอ้โห อาหารหมา กินเท่ๆชันเข่าข้างหนึ่ง สุดยอดเลยมึง <coughs> จับกินมับมับแล้วเว้ย ไงอร่อยไหม นะจ๋อ กินอาหารหมานะโยมนะ เคี้ยวกรอบๆเลย อาหารหมา ชอบ แต่ไม่เดียวอาหารหมามันมัน มีโซเดียมมีอะไร
อ่ะกระจกส่อง กระจกส่อง หล่อความหล่อ
จริงหนี หนีเลย หนี หนีเลยเอาไปตรงนู้น
ว่าจะซื้อหวีมาให้มัน
อืม
ไป
ชอบหวี
เดี๋ยว
กรรไกรไม่รู้ไปไหนแต่กรรไกร ก้มหัวให้ตัดได้แล้ว
อืม
วันนั้นไปกรรไกรไม่คมถอน
ดูเป็นไง
ไงชอบให้เกาให้เหรอ อะ จ๋อจ๋อ
ได้แล้วนี่ เอา เอาตา
แต่งผม
แต่ผมให้เว้ยแต่ผมให้เว้ยรอไว้แต่งรอไว้
แล้วรอ อ่าแต่งรอมา
เออ
แต่ง กรรไกรไม่คมว่ะ อ่ะแต่งหนวดตัดหนวดตัดหนวดหน่อยตัดหนวด
เออซื้อ
ตัดหนวด ตัดหนวด ตัดแม่ไปหู
อ่า
ผมหนวด
มองหน้ามองหน้า
นี่
อ่ะ
เอาเลยกินมาวันนี้
ทิ้งมาอีกแล้ว
ไอ้ห่าเดี๋ยวมึงเป็นยังไง
เออ
ไปแล้วเยี่ยวใส่อ่างเท่ที่เหลือ
ใกล้ทิ้งเนี่ย
ไปเลย
กินน้ำไหมกินน้ำไหมเออ กินน้ำเลย ก้มลงกินน้ำเออ เออ นี่กินน้ำนะโยมนะ <laughs> ไอ้จ๋อไอ้จ๋อ
เยี่ยวใส่นะมึง
สบายสบาย